ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย พ้นไปแล้วปีเก่ายิ้มแต่เช้า ปีใหม่หน้าแฉลมแจ่มใสใจมุ่งมั่นไว้รักใครเศร้าจร
ต่างตักบาตรทำบุญเพิ่มความอุ่น กมลด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรี
ด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรี ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย
เพราะว่าวันนี้ ปีใหม่ยิ้มสดใส เต็มที่ต่างร่วมจิตไมตรีปีใหม่เช่นนี้ล้วนมีความชื่นชม
ไม่มีคุณ เครื่องใครต่างก็ไฟ เริงรมมุ่งความสุขสมนิยมอวยพรกัน ความสุขสมนิยมอวยพรกัน ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย ขออายุ ยืนยังสมที่หวัง ปองมันให้คุณพองเชิดฉันมีแต่สุขสันต์ทุกวันตลอดไป
ไม่มีโรคมาพานชีพจงผ่านโพยภัยมุ่งในสิ่งใดสมในหรือไทยปอง
ในสิ่งใดสมในหรือไทยปองชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย
ทำใจก่อนรู้สึกว่าใจผมเต้นรัวๆเลยครับ
<laughs> เอาเอาเลย
จองหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
โอ้โห
โอ้ยทำไมเราได้แต่ตัวที่เรามี skin แล้ว